Hello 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 เกมของเราเริ่มขึ้นแล้วนะคะ เกมที่สนุก Chicken Old พาเพลินมาแล้วค่ะ พี่ราตรีมาแล้วนะคะ มาจับมาแจกมาสอนวิธีแต่งหน้ายังไงให้สวยให้ยวนตาค่ะก็ สิ่งแรกที่เราจะจัดการบนหน้านางแบบคือใบมีดโกนค่ะ ก็ขอบอกนะคะ เดี๋ยวนะคะดูท่าแต่งหน้าก่อนค่ะเธอหมดสิทธิ์หนีนะคะเพราะว่าเอาขาหนีบเธอไว้ค่ะก็
ขอบอกแต่แบบไม่ก่อนแล้วเสียว
อยากจะหนีก็หนีไม่พ้นแล้วล่ะปูเอ้ยเดี๋ยวก่อนขั้นแรกค่ะขอโทษนะคะ
มาก
อย่าขำกันมากเกินดูมิติหน้าก่อนนะคะวันนี้นะคะจะบอกว่าจะมาโชว์อะไรหยิบ cushion ให้เจ๊หน่อยอ้อม
ๆได้ค่ะ
อ๋อ
อ้อมเล็กค่ะไม่ใช่อ้อมใหญ่ค่ะอ้อมอยู่ตรงนี้ดีแล้วค่ะ
ท่านอยู่นี่ค่ะ
ก็
หน้าเหมือนน้ำตาลมากนะครับ
ดูหน้านะคะดูหน้านะคะริ้วรอยนี่เต็มไปหมดยิ้มนี่ดูไม่ได้นะคะรอยเท้าไก่รอยเท้ากาแต่ว่าขอโทษนะคะ Charm of Love เธอจะจัดการ ตบ2ตบ3ตบ4ตบแป๊บเดียวเดี๋ยวน้องเลิศค่ะก็ ป้าแก่แต่ว่าป้าเลิศนะคะค่ะก็
นางแบบหามาไกลมากเลยครับพี่
สวัสดีนะคะสวัสดีทุกคนทุกท่านค่ะสวัสดี พี่น้องเพื่อนฝูงชาว Facebook อันเป็นที่รักวันนี้แจกแหวนเพชรค่ะวงนั้นน้องผู้หญิงได้ไปวงนี้ใครจะเป็นคนได้นะโปรดสังเกตในตัวของพี่ราตรีว่าพี่ราตรีใส่อะไรบ้างแล้วก็ไม่ใส่อะไรบ้างนะคะก็ ดีงามค่ะดีงามพระราม8พระราม9อีกเหมือนเดิมนะคะอยากบอกว่าคิดถึงทุกคนทุกท่านก็ไม่ค่อยมีเวลาว่างเลยค่ะก็นู่นนี่นั่นแต่หลายสิ่งหลายอย่างอย่างแรกโฆษณาผลิตภัณฑ์ก่อนนะคะ Charm of Love ได้สรรสร้างขึ้นมาแล้วค่ะอะไรคะ cushion ที่เป็นหนึ่งตอนนี้อยู่ในช่วงโปรโมชั่นราคาจริงๆคือ890 บาทแต่ว่า2เดือนนี้เราอยากให้ผู้หญิงทุกคนได้ลองใช้ cushion ของเราค่ะเราจึง มีราคาอยู่เพียงแค่590 บาทแต่คุณภาพขอโทษมาลองใช้ค่ะใช้ไม่ดียินดีรับคืนก็ ตัวแป้งเนื้อแป้งนี่นะคะซุกอยู่ข้างในค่ะไม่ใช้ฟองน้ำไม่ต้องกลัวจะตกจะหล่นจะหกจะหายแล้วก็มีระบบสูญญากาศพร้อมเติมได้ทุกอย่างคือดีงามค่ะดีเหลือเกินค่ะก็ จัดไปตอนนี้ก็จะเริ่มบรรเลงแล้วนะคะสิ่งแรกที่หยิบขึ้นมาใบมีดโกนเปลี่ยนชีวิตค่ะ
ดูคนถูกใจ
กรีดคอ
จะบ้ามั้ยอย่าหัวเราะสิ เดี๋ยวลูกตาหลุดตอบถูกกันยังคะตอบถูกกันยังเอ่ยมีไลค์มีแชร์ไปเยอะหรือยังคะไม่ทราบว่านอนหลับกันหรือเปล่าเนาะ
ลูกสาวหวานบ้องแบว
กี่วงแล้วคะ เฉลยแล้วหรือยัง
อ่ะเรียบร้อยแล้วค่ะมีคำตอบถูกไปเรียบร้อยแล้วนะ
แล้วให้เบอร์โทรศัพท์ไปหรือเปล่า อ๋อ ตอนนี้เห็นคุณมาลิค่ะเฉลยเลยนะคะก็อ้อมแบมือเลย
ทำทำทำ
ทำ
ทำทำ
กี่วงอ้อม เอ้ยไม่ใช่อ้อมมี5วงเหรอเนี่ยเจ๊นึกว่าอ้อมมี4 วงโอ้
ใช่ค่ะ ห้าวงนะคะ
มี 5วงนะคะมี 5วง
หนึ่ง สอง สาม สี่ห้า สองวงซ้อนค่ะ ห้าวงนะคะ ใครนะใครเป็นผู้โชคดี
ได้ผู้โชคดีหรือยังครับผม
ชื่อนี่ชื่อ
นี่ค่ะได้แล้วค่ะ
โอลิเวอร์
ได้กี่คน
ชื่อ โอช็อปโอวิเวอร์อ่านเหรอ
ฮะ
อ่านไม่ออก
โอวิวช็อปลพบุรี
ร้าน
โอวิวช็อปลพบุรี
โอวิวช็อปลพบุรีค่ะ
เหรอคะ
ใครคะ
ใช่
โอเค
โอวิวช็อปลพบุรี
เกมของเราจะเริ่มเข้มข้นแล้วหรือยังคะเกมของเราก็จะเริ่มเข้มข้นแล้วหรือยังคะก็
พี่ปูตัวเองสวยมากเลยอ่ะ
อ่ะ ทีนี้น้องโตโต้ครับมีใคร5วงพร้อมเบอร์โทรบ้าง
ถ้าผมพร้อมเบอร์โทร
ได้กี่คนแล้วครับผมมีน้องเขียนไว้
มี ตอนนี้มีโอวิวช็อปนะครับลพบุรีครับ
อ๋ออันนี้กลับ
โอเค งั้นได้ผู้โชคดีแล้วนะคะ
ครับ
เริ่มเกมต่อไปเลยนะคะเริ่มเกมต่อไปค่ะก็ครั้งนี้เราจะโพสต์ขึ้นบน Facebook นะคะว่าใครคือผู้โชคดีบ้าง ทีนี้พี่ราตรีจะถามว่า กำไลที่น้องอ้อมใส่อยู่เนี่ยข้างเนี้ย เดี๋ยวนะคะ
ฮะ
มีกี่แถวมีกี่แถวถ้าลูกค้าบ้านอัญมณีจะรู้ดีค่ะกำไลวงที่น้องอ้อมใส่นี้มีกี่แถวก็ตอบมาเลยค่ะรางวัลนี้ก็เป็น
เบอร์โทรพร้อมคำตอบ
เดี๋ยวฟังกติกานะคะกดไลค์กดแชร์เบอร์โทรพร้อมกับคำตอบ
ใช่ค่ะ
เลือกตอบก่อนแล้วก็กดเบอร์โทรก็ได้นะคะ
โอเคค่ะ
เป็น cushion อีกเหมือนเดิมนะคะเป็น cushion ก็ รับไปเลยตอบง่ายๆเจอคนตอบถูกก็รับไปเลยค่ะก็ อีกแป๊บหนึ่งเราจะแจกแหวนแล้วนะคะจะแจกแหวนเพชรแล้วนะคะกดไลค์กดแชร์กันให้มากๆค่ะก็เดี๋ยวจะสนุกสนานกันนะคะไม่ทราบว่าเราเล่นเกมกันดึกเกินไปหรือเปล่า 4 ทุ่มกว่าวันนี้น่าจะดึกเกินไปนะอ้อมเนาะ
อ่าฮะค่ะ
แต่ไม่เป็นไรค่ะกดไลค์กดแชร์ยิ่งไลค์ยิ่งแชร์ยิ่งได้ยิ่งสนุกสนาน กำไลที่น้องอ้อมใส่อยู่นะคะข้างนี้กี่แถวนะคะ ข้างนี้ค่ะข้างนี้ที่น้องอ้อมใส่เนี่ยกี่แถวกี่แถวนะคะกี่แถวซูมกันดูนะคะกี่แถวตอบถูกรับไปเลยค่ะ cushion ที่ดีงามมากมายเนี่ยค่ะ เจ้าของ ก็มองเห็นอยู่เสมอ แล้วยังเธอคิดถึงเธอมาก อย่างนี้ ทำไม หัวใจตัวดี กอดหมอนทุกที มีเพียงน้ำตาปลอบใจ เมื่อภาวะ เอื้อมคว้า เพียงเงา เธอรู้หรือเปล่า ว่าฉันรักเธอแค่ไหน ปลายทางตอนจบ ของหัวใจ จะเป็นอย่างไร จะจบอย่างไร ไม่รู้เลย เป็นพี่เป็นน้องกันมาเนี่ย30 กว่าปีค่ะ ตั้งแต่ออกจากท้องพ่อท้องแม่มาก็เลี้ยงอย่างนี้แหละค่ะก็เหมือนเป็นลูกค่ะน้องสาวแต่ตอนนี้เธอมีไข่2 ฟองมาให้พี่เลี้ยงด้วยค่ะก็ความรักงดงามเสมอสิ่งดีๆก็มีให้กันนะคะก็ อยากหาเรื่องแจกจะแจกอะไรดีนะ แต่ก็ร้องเพลงเพราะน้องอ้อมอยากฟังเพลงค่ะ
ค่ะ ไม่รู้ค่ะ
สวัสดีชาวเฟซค่ะก็ พี่สาวค่ะ
ตอน
ค่ะ
ได้รางวัลนะคะก็ เป็นลูกค้าเครื่องเพชรอยู่แล้วก็ติดตามน้องตลอดมาแล้วน้องขายอะไรก็ไปขายด้วยไปช่วยขายก็
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
วันนี้ก็เล่นเกมเราก็ เลยต้องแจก2 วงค่ะแหวนเพชร
โอ้
นะคะก็
ดีใจมากเลยค่ะ
มี น้องอีกคนนึงชื่อน้องอะไรก็ไม่แน่ใจ inbox เข้ามานะคะได้ก่อนอันนั้นคือแหวนใบมะกอกแต่น้องอยู่สมุทรปราการค่ะก็เดี๋ยวน้องมารับแล้วเดี๋ยวก็จะถ่ายทอดสดให้ได้ดูกันอีกก็วันนี้มอบแหวนเพชรมูลค่า 21,000 บาทให้พี่สาวพร้อมกับใบรับประกันนะคะแล้วก็แหวนวงนี้ก็มีใบรับประกันเปลี่ยนคืนคือชั่วชีวิตอายุการใช้งานเนี่ยที่จะได้เงินสดคืนคือ 12,000 บาทตลอดไปก็
ตื่นเต้นมากเลย
ขอให้แหวนนี้เป็นแหวนที่เป็นมงคลของพี่นะคะยิ้มหวานตลอดไป
ค่ะ ค่ะ
มีแต่ความรักมีแต่ความสุขเพราะว่าแบรนด์ของเราคือ of Love อยู่ในรักค่ะ
ค่ะ Charm of Love ค่ะ
Charm of Love ก็ชามของเรานะคะจะงดงามให้ผู้หญิงทุกคนได้สวยได้หอมไปด้วยกันค่ะก็พี่ราตรีเน้นอะไรคะเน้นให้ทุกคนมีความสุขค่ะ ของทุกอย่างที่ทำลงทุนไป10 กว่าล้านบาท กล้าลงทุนค่ะเพราะว่ารู้ว่าของดีไม่มีใครปฏิเสธและยิ่งราคาดียิ่งไม่มีใครปฏิเสธเพราะอะไรคะของแช่อยู่เนี่ยไม่รู้เท่าไหร่เครื่องเพชรแล้วเรื่องอะไรล่ะคะจะไม่กล้าลงทุนให้ผู้หญิงสวยหน้าสวยตัวหอมทุกอย่างคือความสำเร็จเพราะพี่ราตรีสำเร็จมาแล้วจึงอยากทุกคนสวยและหอมไปด้วยกัน Charm of Love ตัวนี้พี่ปุ๋ยขายดีๆใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเพราะว่า ดีมากเลย Charm of Love นะคะเพราะว่าเป็นสินค้าที่หนึ่งเย้ายวนใจแล้วก็มีความหอมสดชื่นนะคะและที่สำคัญมีเสน่ห์ค่ะ
เดี๋ยวนะคะหันไปดูป๋า
มีเสน่ห์
อันนี้ท่านแม่ทัพนะคะท่านแม่ทัพนะคะยิ้มหวานจริงไหมคะพี่
ให้กับ
จริงครับ
เดี๋ยวนะคะพี่ผู้ชายค่ะมาได้กลิ่นตอนที่เรา ไม่แน่ใจว่า
จะเปิดตัวใช่ไหม
มาช่วงแรกเปิดตัวค่ะ
อ๋อ
มาช่วงแรกเปิดตัวค่ะไปตามพี่ปุ๋ยมาบอกว่าอุ๊ยเขามีอะไรขาย
ตอนแรกเลยค่ะ
body lotion มันหอมจัง
ใช่ค่ะ
มาชวนกันซื้อพอซื้อไปใช้โอ้โหต้องขาย
ใช่ค่ะ
เพราะว่าอะไรคะ ผู้หญิงฉลาดเลือกเนาะ
ใช่
ที่สำคัญ
ผู้ชายก็พร้อมจะปรุงไปด้วยกัน
ใช่ค่ะ
ก็ครอบครัวน้ำหอมเนี่ยไม่อยากจะบอกนะคะว่าเราเห็นความสำคัญของครัวเรือนคือถ้าภรรยาสวยหอมสามีก็อยากกลับบ้าน ก็สวยแต่รูปจูบไม่หอมก็ไม่มีประโยชน์นะคะปากก็แดง
นี่
แก้มสองข้างก็แดง
ค่ะ
ก็จะมีเสน่ห์มากมาย
เล่นเกมกันนะคะอย่าลืมเล่นเกมกันนะคะคุณราตรีแจกให้จริงๆค่ะนะคะแล้วที่สำคัญนะคะไม่อั้นไม่อั้นแล้วไม่อั้นอัน
ค่ะ แจกไม่อั้น
ขอบอกค่ะ
นี้เป็นวงที่ 2ด้วยค่ะ
ขอบอกนะคะวันนี้พี่ปุ๋ยมารับ3 รางวัลล้วนค่ะ
3 รางวัลค่ะ3 รางวัลค่ะ
รางวัลที่ 1แหวน
ค่ะ
ค่ะแหวนเพชรนี่ค่ะองค์นี้เลยค่ะนี่ค่ะแหวนเพชร
เพชรค่ะ โอเค รางวัลที่ 2 ค่ะ
รางวัลที่ 2 Love
นะคะ
นี่ค่ะ
Harmony ค่ะ
รางวัลที่ 3 ค่ะ
แล้วรางวัลที่ 3จะเป็นอันนี้ค่ะ Charm of Love
Charm of Love ค่ะ
ค่ะก็
นะคะ
กวาดไป3รางวัลเมื่อคืนแจกไปประมาณ30รางวัลนะคะก็
ค่ะ
คนเล่นเกมไม่เยอะเมื่อคืนนี้เพราะว่ารู้สึกจะมาดึกแต่วันนี้ก็เดี๋ยวอาจจะสักพักหนึ่งก็จะ
แจกอีกแล้วเหรอเจ๊
แจกกันละคะ
อ่ะฮะ
โอ้โห
ก็เตรียมอยู่หน้าคอมกันให้ดีๆเตรียมอยู่หน้าจอให้ดีๆวันนี้แหละโชคจะไปถึงพวกคุณทุกคนอยู่ดีๆคุณก็จะกลายเป็นคนที่สวยและหอม
พี่ปุ๋ยเตรียมลุ้นพี่ปุ๋ยเตรียมลุ้น
เตรียมลุ้นอีก ค่ะพี่ราตรีบอกว่าสามารถที่จะลุ้นได้ทุกๆคนเลยค่ะตลอดช่วงที่เราติดตามเฟซของคุณราตรีที่ไลฟ์สดนะคะ
ค่ะ ค่ะ ก็ไม่รู้แหละโชคอาจจะเกิดขึ้นคุณตอนไหนก็ได้ กดติดดาวให้ด้วยนะคะกดติดดาวค่ะแล้วก็แชร์และแท็กเพื่อนๆแชร์แท็กแชร์แท็กก็
อย่าลืมแชร์ด้วยนะคะค่ะ
เชื่อเถอะค่ะคุณร่วมมือกับเราชีวิตคุณจะรุ่งเรืองนะคะก็
ว้า